สวัสดีครับท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศนะครับนะ พออาจารย์ไปหาพระอาจารย์แล้วก็แวะ ไป ถวาย น้ำแล้วก็แวะหลวงพ่อ โสธรนะครับนะวันนี้ ได้ของดีๆมาเยอะเลยท่านสมาชิกนะงวดนี้ขอพรหลวงพ่อ ให้มันหมานเหมือนงวดที่แล้วเด้อนะครับอันนี้เมื่อเช้าให้ไปแล้วนะครับนะ ตอนที่ไปวัดหลวงพ่อโสธรนะครับลมมันปลิวให้ไม่ชัดนะครับนี่ หวยน้องลาวพรุ่งนี้นะครับนะแคปหน้าจอไว้เลยท่านจะพลิกนะนี่ สองกับแปดเน้นสองนะครับนะ เน้นเน้นคือสองสี่สี่สองสองแปดแปดสองแล้วก็สองหกหกสองแล้วสองสองด้วยนะครับนะสามตัวก็สอง สี่แปดสองหกแปดสองห้าแปดสองนะครับนี่หวยพวงพรุ่งนี้นะครับหวยสปปน้องลาวนะครับนะอ่านี่นี่นี่ให้แล้วให้ชัดๆให้มึงชัดๆเด้อปอตู้เมตู้นะครับดูนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะมา มันเน้นๆหลักหน่วยครับเน้นทีหลักทีหลักพรุ่งนี้จะเน้นหลักสิบให้นะครับนะนี่อีกสูตรหนึ่งที่ท่านถามหานะครับแล้วก็มาอีกสูตรหนึ่งที่ว่าท่านถามหลักตัวหนึ่งตัวมันครับมันขแม่งขแม่งไหมมีสูตรอยู่ครับตัวหนึ่งเตโต ยังไงก็อาจารย์ก็มั่นใจ ของเก่าอยู่นะครับศูนย์เก้าไอห้าเก้าสามเนี่ยอยู่แน่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอยู่หนึ่งตัวแน่นะครับนะตามทางหลวงพ่อที่ให้มานะที่งวดที่แล้วให้สามเจ็ดสองอ่ะนะครับ งวดนี้ให้ท่านมาตีหน่อยนะครับอาจารย์งวดแล้วก็ตีสิบสองก็เข้านะครับนะอ่านะครับแคปหน้าจอแล้วนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ นี่ครับก่อนอื่นนะครับคำเตือนเช่นเคยนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเท่านั้นนะเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามท่านจะได้ข้อมูลดีๆนะครับนะกดติดตามได้นะครับท่านจะได้ สายด่วนงวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงๆไม่ได้มากท่านไม่มีโชคท่านก็ได้คนไม่มีโชคไม่ได้ตามก็ไม่ได้ <laughs> งวดที่แล้วเต็มๆนะครับ นะครับมาดูหลักหน่วยนะครับมาดูหลักหน่วยนะครับมาดูหลักหน่วยสองสูตรนะครับเดี๋ยวจะชน แนวอย่างละสองสูตรสองสูตรว่ามันไม่ มันไม่เหมือนไข่หรือชนออกมาไม่สามตัวก็สี่ตัวนะครับสองสูตรนี้นะ สูตรนี้หกตัวสูตรนี้หกตัวชนออกมาตัวนี้นะครับตั้งแต่ศูนย์เก้าเจ็ดมานะครับนะ มาเจ็ดหน่วยนะครับนะ นะครับงวดนี้ก็มาเจ็ดหน่วยอีกนะครับสี่ตัวมันได้จะได้สี่ตัวกับสามตัวนะครับชนออกมาสูตรอย่างนี้มันจะแน่นกว่านะถ้าจะพลิกนะ ถ้าสองสูตรนี้จะเดินอยู่หลักหน่วย นะครับนะคอยดูว่า ซีซีก็มานะครับ เจ็ดเก้าก็มาเก้าหน่วยนะครับชนสองศูนย์นี่ครับสองศูนย์นี่ชนออกมานะเออนี่ ชนเป็นสูตรชนออกมาดีที่กว่ามันจะแน่นกว่านะครับดีกว่าสองตัวมาสามตัวมานะครับ สองสามหกงวดนี้เห็นไหม ออกหกสามเลยบางทีก็มาอะไรเก้าห้าก็มาห้านะครับ ศูนย์สามก็มาสามนะครับสองหกก็มาหกนะครับ แปดหนึ่งก็มาหนึ่งหน่วยนะครับ เก้าแปดก็มาแปดหน่วยครับหนึ่งหกก็มาหนึ่งหน่วยครับ เก้าศูนย์ก็มาศูนย์นะครับ เก้าสามครับนะ มาสามหน่วยนะครับ วันนี้ศูนย์หนึ่งสี่เห็นไหมครับ <laughs> มันเป็นศูนย์หนึ่งสี่จะมาไหมมาไหมเนี่ยครับนี่ หน่วยบนนะครับนะได้ศูนย์หนึ่งสี่งวดนี้งวดแล้วก็ได้สองสามเก้า นะครับสองสามเก้านะครับนะ นะครับนี่แนวนี้นะครับแนวนี้ แต่ศูนย์นี้เอามาจาก อันนี้นะครับเอามาจากไลน์ไลน์ของศูนย์ สูตรโซลดจากในห้องกลุ่มนะครับจริงๆอาจารย์ไม่ค่อยได้ลงให้ทางนี้หรอกเพราะว่าจะให้แต่ห้อง วี พี เท่านั้นนะครับนะให้แต่ห้อง วี พี คือสูตรมาตรฐานอาจารย์จะให้แต่ห้องในกลุ่มไลน์นะครับ ในกลุ่มไลน์เท่านั้นนะครับนะ นี่กลุ่มไลน์นี่ครับไม่ใช่น้อยๆครับ นี่นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบกว่ากลุ่มนะครับนะ บัดนั้นคนก็ไม่ จะเข้ามาเยอะจนจะไม่รู้เข้า จนไม่ไม่รับสะไม่รับเข้านะครับเยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับเลยไม่อยากอันนี้เท่าไหร่นะครับนะ ไม่อยากรับเท่าไหร่มันเยอะเกินไปก็ ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับนะดูแลไม่ทั่วถึง นะครับในไลน์ อันนี้ตัวไลน์ไปไหนนะครับ นี่ต่อแป๊บเดียวนะครับมาจากไลน์ทั้งนั้นนะครับ เยอะ รอไปเดียวนะครับนี่ลายลายปีนี่ นี่ครับนี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ลายจะให้สูตรหวยอย่างนี้ครับให้ละเอียดเลยพิมพ์อย่างละเอียดให้ท่านจะไปคลิกนะครับนะนี่ข้างล่างก็นี่ก็อันนี้อันนี้ก็ลงไปทาง YouTube แล้วก็ยังให้ทางไลน์นะครับแต่จะให้สูตรละเอียดมากนะครับในทางไลน์จะให้แบบนี้ นะครับนี่ สายด่วนจะให้อย่างนี้นะครับในไลน์กลุ่มนะเข้าใจด้วยตามนี้นะครับแต่ทางนี้จะเขียนให้ใส่กระดาษให้นะครับที่ตัวใหญ่เหมือนงวดที่แล้วแต่ไลน์ทางกลุ่มเข้าใจนะ ไอ้ทางกลุ่มจะให้อย่างนี้นี่เข้าใจด้วยนี่ได้หวยกี่โมงก็เขียนบอกนะท่านสมาชิกคงเข้าใจโปรดทราบด้วยเห็นไหมเนี่ย ยังบอกหวยชุดนี้ได้เก้าโมงนะครับเก้าโมงวันออกนะเก้าโมงเช้านะครับนี่งวดที่แล้วนี่ตัวอย่างเป็นอย่างนี้นะในกลุ่มไลน์นะครับแต่ทาง YouTube จะเขียนจะได้ช้าหน่อยนะครับแต่งวดนี้ ทางกลุ่มไลน์จะได้ไวหน่อยนะครับนะได้ไวหน่อยเพราะว่าสมาชิกเยอะนะครับนะบางท่านก็ หาที่ลำบากนะครับนี่ไงงวดที่แล้วให้อย่างนี้นะครับหวยสายด่วนจะเป็นนี้นะครับ สายด่วนนี้กับสายด่วนห้องลาวนะครับมันคนละ สายด่วนกันนะครับโปรดทราบอันนี้ของรัฐบาลอย่างเดียวนะครับนี่งวดที่แล้วได้มาห้าเก้าสามเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดหวยเขาจะให้อย่างนี้ครับให้ไม่เยอะแล้วก็วิ่งตัวเดียวนะครับให้อย่างนี้สามตัวหางเดียวอย่างนี้เหมือนงวดนี้นะครับนะเข้าใจตามนี้ด้วย นี่ไงนี่สูตรนี่ที่สูตรนี่เนี่ยนี่นี่สูตรจะเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่สูตรที่อาจารย์มาเขียนเมื่อกี้นี่นี่สูตรมันจะเป็นสูตรอย่างนี้นะครับเอาแต่สูตรห้ามาตรฐานนะคือสูตรนี้เอามาจากห้องไลน์นะครับห้องห้องไลน์นี่แต่สูตรนี้จะแจกไว้เลยสูตรนี้เพิ่งแกะกล่องนะครับสูตรสูตรแรกนะครับนี่ท่านไปทำเลย แคปหน้าจอเลยนะ นี่แคปหน้าจอเลย สูตรนี้เพิ่งแกะกล่องนะครับเพิ่งแกะกล่องแคปหน้าจอเลยหนึ่งสองสามสี่เจ็ดศูนย์หลักหน่วยนะครับนี่ก็เดินมาดีเหมือนกันเดินตั้งแต่นี้นะครับนะแต่งวดนี้มันจะเดินต่อไหมเราก็ไม่ทราบนี่เดินตั้งแต่นี้มายังไม่ผิดนะครับตั้งแต่ศูนย์เก้าเจ็ดมาอาจจะเดินยาวกว่านั้นแต่อาจารย์ทำแค่นี้เองนะครับทำแค่นี้นะครับแต่ตัวนี้สูตรเดินยาวอยู่แล้ว โดนหลายสิบงวดแล้วครับนี่แต่เอาแค่นี้เองมันยาวเกินไปก็ สุดหน้ากระดาษนะครับนะนี่งวดใหม่มันก็ได้งี้หนึ่งสองสามสี่เจ็ดศูนย์มาชนกันนี้ชนกันออกมาเป็นตัวนี้ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่นะครับนะศูนย์หนึ่งสี่ เป็นอย่างนี้นะครับนะนี่หน่วยนะครับหน่วย แล้วก็มาแถมตัวนี้อันนี้ก็ อาจารย์นี่นำมาส่งให้แล้ววันอาจารย์คิดแล้วเพราะหนึ่งตัวนี้มันทั้งเหมือนเลขสามครับหนึ่งตัวนี้กับเลขสามดับดับโผล่โผล่ มันทั้งดับทั้งเกิดนะครับนะ นี่หนึ่งตัวนี้ที่ว่าตัวเดียวมาตัวเดียวนี่บางท่านบางช่องก็รู้แล้วนะครับเลยมาให้ดูว่า ให้วิจารณ์ให้หน่อยอาจารย์สูตรนี้ นะครับว่าจะมาไหมถ้าตัวนี้มาก็เหมือนให้ดูเมื่อกี้ถ้าตัวนี้มานะมาได้ หลักหน่วยกับหลักสิบแต่หลักสิบเพราะว่าหลักสิบเป็นเลขคี่ไง เมื่อกี้หลักหน่วยเป็นศูนย์หนึ่งสี่ใช่ไหมมันมีหนึ่งอยู่ คือศูนย์นี้มีหนึ่งอยู่นะครับนะเออนี่ แต่มันไม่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 มาสิบหน่วยนะครับไปทุกหลักเห็นไหมครับเก้าตัวนี้ไป หลักร้อยกับหลักสิบเก้าตัวนี้มาสิบ ห้าตัวนี้มาสิบ สี่ตัวนี้มาสิบมาหน่วยงวดนี้เจ็ดมาสิบ งวดนี้หกมาสิบห้ามาหน่วยศูนย์มาสิบหก มาหน่วยกับร้อยสี่มาร้อยอันนี้มาร้อยอย่างเดียวนะครับสี่ตัวนี้นะ วันนี้เก้านะครับมาสิบ แต่ส่วนมากอันนี้มาสิบกับร้อยวันนี้มาหน่วย ส่วนมากมาร้อยครั้งเดียวงวดนี้ครับมาร้อยครั้งเดียวนะนอกนั้นสิบหน่วย นี่งวดที่แล้วก็มาสิบ งวดนี้หนึ่งนะครับเพราะหนึ่งมันไม่มีหลักร้อยนะครับนะหนึ่งตัวนี้ถ้ามาก็มาได้สิบกับหน่วยถ้ามามาก็เรียบร้อยหายสามตัวนะครับนะแต่ก็มาชนหนึ่ง สูตรที่ทำให้ดูเมื่อกี้มีมีนะครับมีมีหนึ่งอยู่ หนึ่งก็มาได้นะครับเพราะมันได้ศูนย์หนึ่งสี่ หลักหน่วยนะครับนะศูนย์หนึ่งสี่นะครับนะมาได้นะแต่มันก็มี ทั้งดับทั้งเกิดนะตัวนี้บอกก่อนมีสูตรดับก็เคยบอกไปแล้ววันนี้มันก็มีทั้งดับทั้งเกิดเอาเอาเอาเกิดไว้ก่อน <laughs> แต่เผื่อมันดับไม่อยู่นะครับเพราะมันชนมันชนตัวนี้ด้วยนะครับนะมาชนตัวนี้ด้วยนะโปรดใจนี่ท่านก็บางท่านไม่รู้ถ้าถ้า ท่านบางท่านไม่รู้ก็แคปหน้าจอลองไปทำดูนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนี่คือ วันที่ สิบหกมิถุนายนนี้ครับตัวเดียวมาตัวเดียวคือหนึ่งสูตรนี้นะครับนะก็ท่านก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับแต่มันไปชนหน่วยตัวนี้ว่ามันจะมาไหม ถ้าหนึ่งตัวนี้มา หลักสิบ เอาเลขคี่ใส่นะครับหรือบังคับสิบหน่วยยิงก็ได้บังคับสิบหน่วยของอาจารย์ก็มีสูตรที่ไม่มีหนึ่งก็คือหกเจ็ดแปดเก้า นะถ้าหนึ่งตัวนี้มาก็ยิงหกเจ็ดแปดเก้านะครับ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับลองไปยิงดูนะครับถ้าหนึ่งตัวนี้มามาได้แค่สิบหน่วยแล้วก็กลับตัวด้วยหกเจ็ดแปดเก้าอาจารย์ก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าสูตรนั้นบังคับสิบหน่วยนะครับบังคับสิบหน่วย นะครับ นี่ไอ้ที่ว่าตัวเดียวมันตัวเดียวนี่มันมีตำหนิทั้งสองอันเลยสามตัวนี้ตัวเดียวตัวเดียวมาหลักสิบ นะครับนะที่อันนี้ก็ให้ไปแล้วตัวตัวเดียวให้ต้นต้นคลิปแรกเลยนี่หกหลักสิบเก้าหลักสิบ ศูนย์หลักสิบและสองหลักสิบแปดหลักสิบแล้วก็เก้าหลักสิบ แล้วก็หนึ่งหลักสิบแล้วก็เก้าหลักสิบ เก้าหลักสิบงวดนี้สามนะครับบอกแล้วตัวนี้มันทั้งเกิดทั้งดับนะบอกไว้ก่อนนะครับนะมีทำเกิดก็มีเลขดับก็แข็งอ้าว ถ้าระหว่างเลขดับชนเลขเกิดเอาเลขเกิดไว้ก่อนนะถ้าตัวนี้เข้า อันนี้เข้ามันก็เป็นสามหนึ่งได้แต่อย่าเล่นหนักนะครับเบาเพราะมีตำหนิทั้งสองตัวนะครับนะแต่ถ้าเป็นหนึ่งไม่ได้สามหนึ่งเพราะมันขัดอีกแล้วนะครับท่านก็ถ้าเผื่อมันเข้าก็กันไว้หน่อยก็ได้นะครับสามหนึ่งมันก็มาได้นะครับเพราะไอ้นี่มันหลักสิบอยู่แล้วอันนี้ถ้ามาก็มาหน่วยเพราะเมื่อกี้ให้ดูคือศูนย์หนึ่งสี่นะครับอันนี้มันสิบโดยตรงนะครับที่เคยเสนอไปแล้วนะครับนะสูตรนี้ก็บอกไปแล้วนะครับนะนี่นะครับนะนี่คือมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านนะครับนะอ่าสามหนึ่งสวยไหม หรือว่าหกเจ็ดแปดเก้าไปร้อยนั่นแหละนะครับแล้วก็สูตรนี้ที่เคยให้ไปนี่ไง มันก็มีนะครับที่ว่ามาสามตัว สูตรนี้ นะครับสูตรนี้ที่เขาให้ไปแล้วนะครับแต่ นี่สูตรนี้ก็ให้ไปแล้วที่ว่าเป็นหวยล็อกอ่ะ ให้ท่านดูล็อกอ่ะรวมแต้มแล้วให้ดูล็อกเนี่ยนะนะสูตรนี้ก็ให้ไปแล้วนะท่านสมาชิกนะคงจะรู้ดีนะครับให้ไปแล้วนะครับนะสูตรนี้วันนี้ตก ตกล็อกเก้าใช่ไหมนี่มันก็มีถ้าสูตรนี้มีนะ ถ้าเข้ากับสูตรนี้มันมีท่านจะพลิกมีนี่มีหนึ่งมีทั้งสาม นะครับถ้ามีทั้งหนึ่งทั้งสามหลักร้อยมันก็ห้าหกเจ็ดใช่ไหมก็ยิงได้นะถ้าสูตรนี้เข้า ห้าสามหนึ่งหกสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งนะครับนะลองดูนะครับหนึ่งแนวนี้นะครับนี่ถ้าแนวนี้ก็สูตรก็บอกไปแล้วนะนะที่ว่า หกตัวมาสามตัวนะครับนี่มาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับรออาจารย์สรุปให้อีกทีแล้วรอสายด่วนอีกทีอันนี้ดูเพลินๆไปก่อนนะครับนี่คือมันมาอย่างนี้ตัวเดียวตัวเดียวนะครับคือสูตรนี้ คือสูตรนี้มันก็เดินมายาวเหมือนกันนะหลายงวดนะครับตัวเดียวไปหลักร้อยครั้งเดียวเองนี่ครับไปหลักร้อย นอกนั้นมาสิบหน่วยนะเพราะว่าถ้าสามมาหลักสิบมันก็ มาหน่วยอย่างเดียวถ้าสามตัวนี้เข้าหลักสิบนะ ท่านจะพิกนะถ้าสามตัวนี้เข้าหลักสิบ มันเดินตั้งแต่งวดไหนล่ะเดินตั้งแต่ ไอ้นี่ตัวเดียวมันเนี่ยเทียบกันหกสามได้ไหม อันนี้ได้หกอันนี้หกโอเคหกหลักสิบ อันนี้ได้เก้าอันนี้ได้ห้าเห็นไหมเพราะอันนี้หลักสิบอยู่แล้วมันก็เป็นเก้าห้าเม็ดเดียวไม่ต้องกลับ นะ อันนี้ศูนย์หลักสิบอยู่แล้วอันนี้ก็ศูนย์โอเคหลักสิบอันนี้สองอันนี้ต้องเป็นหน่วยเพราะอันนี้อันนี้มันมาตัวหนึ่งเลยอันนี้ถ้ามาสิบหน่วยก็มาสองหกเม็ดเดียวออกสองหกเลยอันนี้แปดอันนี้ไม่อันนี้เข้าคู่โต๊ดไปมันเป็นแปดสี่มันออกสี่แปดหนึ่ง อันนี้งวดนี้อันนี้ได้เก้าเก้าเออเก้าหลักสิบอันนี้หนึ่งเออหนึ่งเออหนึ่งหลักสิบเก้าเห็นไหมครับอันนี้ได้เก้าอันนี้ได้ศูนย์หวยออกหกเก้าศูนย์เลยนะครับนะเรามาเทียบให้ดูชัดๆเลยนะครับนะว่าจะ เผื่อจะได้ชอบถ้าใครชอบสูตรนี้ก็ลองไปดูนะครับนะเราวิเคราะห์ให้ท่านงวดที่แล้วไอ้นี่ได้เก้าอันนี้ก็ได้เก้ามันออกเก้าสามงวดนี้ไอ้นี่สามอันนี้ได้หนึ่ง มันจะมาอย่างนี้ไหม <laughs> จะมาอย่างนี้ไหมแค่นั้นนะครับนะนี่นะครับนี่วิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านนะครับนะ เผื่อท่านชอบแนวนี้นะครับแนวนี้ แต่หวยเดี๋ยวจะหวยที่อาจารย์ได้มานี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงรายละเอียดครับเป็นหวยคิดหน่อยหนึ่งนะครับแต่มีมีตัวนี้ติดนะมีตัวนี้ติดนะครับแต่หวยเป็นหวยคิดนะนะครับหวยพระเดี๋ยวจะให้ข้อมูลที่ย้อนหลังให้ดูผู้นี้นะครับหวยพระปิดเอ่อให้คิดหน่อยเป็นเป็นหวยคิดด้วยนะครับนะหวยคิดด้วยนะครับท่านจะไปยิกนะนี่นะครับชอบก็ลองไปดูนะครับนะครับลองไปดูนี่ถ้ามันจับคู่เข้าก็เป็นโชควาสนาของเราแหละนะครับนะท่านจะพลิกนะ นะครับนะชอบเอาไม่ชอบก็ผ่านอันนี้การวิเคราะห์เจาะลึกคาดคะเนล่วงหน้านะครับนะอ่ามันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้แต่เราทำสูตรล่วงหน้าได้นะครับนะมันมีทั้งถูกและผิดนะก่อนจะเชื่อใครฟังใครก็ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับนะวิเคราะห์ให้ท่านนะท่านชอบก็เอาไม่ชอบก็ดูเป็น บันเทิงนะครับผมแค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ